มาดูเรื่องนี้บ้างค่ะกำลังทหารพรานชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วหน่วยขึ้นตรงกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะสามารถตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่เลยรอบนี้มากกว่า สามแสน เม็ดค่ะ พันเอกอินทราวุฒิทองคำผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ดนำกำลังทหารพรานชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์ห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองบังคับการควบคุมที่สองกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเข้าตรวจสอบที่บริเวณกระท่อมสวนยางพาราบ้านนาสีนวลหมู่ที่หนึ่งตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร คือในปฏิบัติการเข้าไปตรวจสอบรอบนี้นะคะสืบเนื่องมาจากมีการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาซุกซ่อนในบริเวณดังกล่าวซึ่งจากการที่เจ้าหน้าที่ดักซุ่มและเฝ้ารอจับกุมผู้กระทำความผิดตอนแรกยังไม่เจอตัวค่ะจนกระทั่งตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณดังกล่าวพบกระสอบปุ๋ยหนึ่งกระสอบซุกซ่อนอยู่ภายในกองฟางข้าวเจ้าหน้าที่แกะดูนะคะพบว่าภายในเป็นยาบ้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ดซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดเป็นของกลางไว้ทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ